สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็อยู่กับรายการเดิมเลยครับเพื่อนๆแชมเปี้ยนคัพซีซั่น4นะครับซึ่งเป็นเกมที่ต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบฟูจิมะมากฟูจิมะ วันนี้เราจะได้เห็นฟูจิมะนะครับปะทะกับโยชิโนรินะครับแล้วก็มี ฟุคุดะด้วยนะครับแล้วก็เป็นกอและฝั่งของเรานะครับจะเป็นสกุระงิโอดะแล้วก็ฟูจิมะนะครับเพื่อนๆก็คือฝั่งทางด้านซ้ายเนาะ โอเคครับต้องบอกว่าเกมเนี้ยเดือดมากๆครับเพื่อนๆยังไงก็รอดูนะครับเพื่อนๆ โคตรมัน
ก่อนจะไปรับชมครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับปลอดภัย 100% นะครับก็คือ GoldOnline นะครับ จุดเด่นของเพจนี้นะครับวิธีเติมนะครับต้องใช้ ID Pass ที่ใช้ล็อกอินเข้าเกมของลูกค้าในการเติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองในเกม 7-15% เลยนะครับเพื่อนๆก็ปลอดภัย 100% รับประกันได้นะครับหากเพื่อนๆสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆฝั่งทางด้านซ้ายนะครับก็คือ CO นะครับ CO กับภาษาจีนนะผมอ่านไม่ออกจริงนะครับเพื่อนๆทุกคลิปเลยแล้วก็ฝั่งทางด้านขวานะครับแน่นอนครับอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับชื่อทีมแต่ก็นะเป็นโลโก้ปลาบินนะครับแล้วก็เป็นโลโก้หมีป่าหมีเขียวๆนะครับ โอเควันนี้เล่นสนามที่โชโฮคุนะครับก็เป็นทีมพระเอกเลยนะครับเกมจะเริ่มแล้วครับ ฟ้าสกุลงิได้ไปนะครับโอดามาฟูจิมะจ่ายมาให้สกุลงิ โอ้โหชูดเลยครับฟูจิมะแต่ไม่ลงครับแต่ rebound ได้อยู่ครับ ฟูจิมะหลอกหนึ่งทีและ layup ลูกนี้ง่ายๆเลยครับนำไปก่อนนะครับสำหรับทีมอะไรเนี่ย ทีมฝั่งไอเนี้ยทีมปลา <laughs> ทีมนี้เป็นโลโก้ปลานะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ โอ้โหฟุกุดะติดนะครับลูกนี้เอาแต่ยังได้อยู่ครับ โยชิโนริถอยมาหนึ่งทีแล้วชูดเลยครับลูกนี้ ไม่ลงครับโอ้โหเก็บได้ว่ะโอดะสวยแล้วครับงานนี้ฟูจิมะคายมาสกุระงิ ชูดไหมไม่ชูดครับหลอกมาสวยครับลูกนี้ยังไงแล้วชูดเลยโล่งๆว่ะลูกนี้ขึ้นนำไปอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหฟูจิมะถ้าใครกำลังเล่นอยู่ก็บอกผมหน่อยนะครับ ใครชอบตัวนี้ก็คอมเมนต์กันเลยนะครับฟูจิมะ ซึ่งผมชอบฟูกุดะนะ แต่ฟูจิมะเนี่ยผมไม่มีนะครับในเกมอ่ะแต่ผมก็อยากได้มันแต่ผมว่าคงไม่ได้ปั้นมันแล้วแหละเพราะผมเล่นเซนโดนะผมว่าคงไม่ได้ปั้นฟูจิมะแหละ เราก็รอตัวอื่นๆด้วยนะครับ ฟูคุดะมาจังหวะนี้โอ้โหยังไงแล้วโยชิโนริลองดูสักตั้งครับไม่ลงอีกแล้วครับโอ้โหเพราะว่าไม่ลงนะครับเมื่อกี้เอาแล้วฟูจิมะได้บอลแล้วหลอกมาส่งหนึ่งที่โอดะเขายังไม่ขยับเลยนะครับลูกนี้ โอดะเอาเล่นแล้วครับโอดะเอาส่งมาฟูจิมะโอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้เปิดพื้นที่โล่งนะครับเมื่อกี้ก็เลยเข้าไปทำแต้มได้สบายๆนะครับ นำไปถึง8-0เลยนะครับเพื่อนๆเอาจะแก้เกมยังไงครับสำหรับฝั่งโยชิโนริลูกนี้ให้มาฟุกุดะต้องเข้าไป layup แล้วลูกนี้เรียบร้อยครับ8-2เริ่มตามมาแล้วครับเริ่มตีไข่แตกแล้วครับตอนนี้ ฟูจิมะหลอกส่งโล่งๆเลยครับซากุระงิก็ไม่เหลือครับลูกนี้โอ้โห ง่ายมากครับลูกนี้โล่งจริงๆครับไม่มีใครมาบล็อกเลยนะครับก็เทไปประกบฟูจิมะหมดเลยนะครับเอาแล้วโยชิโนริหลอกส่งมาฟุกุดะต้องเข้าไปเล่นเอาแต่ติดอีกแล้วครับโหฟูกุดะตานี้นะครับถือว่า เลี้ยงแล้วติดเยอะไปหน่อยครับโอ้โหแล้วโดนบล็อกอีกครับช้าครับจังหวะนี้เล่น2จังหวะก็มากันทันแล้วครับมาบล็อกกันทันนะเมื่อกี้ โหแล้วฟูจิมะโอ้โหตอนนี้ห่างไป10แต้มอีกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหเทพฟูจิมะ เปิดแสงสีเขียวแล้วด้วยครับ โอ้โหแล้วโดนบล็อกอีกแล้วครับไปเล่น2จังหวะถ้าเมื่อกี้เล่นจังหวะเดียวน่าจะเข้าแล้วปะ โยชิโนริให้มาฟูกุดะอีกรอบหนึ่งทีแล้วโอ้โหแตกไปแล้วครับช้าครับโอ้โหแล้วโดนบล็อกอีกแล้วครับ แม่ฟูจิมะได้โอกาสครับจังหวะนี้แสงสีเขียวชุดเลยครับแล้วลูกนี้ไม่เหลือครับ14-2ครับโอ้โห ฟูจิมะก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฟูจิมะแม่งเก่งว่ะก็เก่งนะครับก็เก่งโอ้โหแล้วลูกนี้ครับไม่เหลือครับโล่งๆนะครับอันติโยชิโนรินะครับแค่เพิ่มโอกาสชูตลงนะครับไม่ได้มันไม่ได้ชูตลง 100% นะครับเพื่อนๆเห็นว่าอย่างนั้นนะครับที่รู้มานะข้อมูล ฟูจิมะหลอกส่งมาหนึ่งทีครับซากุระงิคืนมาฟูจิมะเปิดแสงสีเขียววิ่งวิ่งวิ่งตึ๊ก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 ก็กรึบ <laughs> โอ้โหโดนบล็อกครับซากุระงิโอดะลูกนี้ซากุระงิโล่งๆอีกแล้วครับเนี่ยพื้นที่เล่นของซากุระงิเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าฝั่งของโยชิโนริเนี่ยเทไปประกบฟูจิมะนะครับแล้วก็เหมือนแบบ ปล่อยซากุระงิว่างจนเกินไปนะครับบางที โอ้โหแล้วไม่ลงครับแหมเกมนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ขาดนะครับเนี่ย เหลืออีก1นาทีนะครับไม่มันยากมากที่จะคืนมาโอ้แต่3แต้มลงครับ <laughs> เอาแล้วงานนี้มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้น โอ้ยฟูกุดะติดแล้วอุ้ยไม่ชูดครับลูกนี้ใจนิ่งครับยังไม่ชูดแล้ว ยังดึงเวลาอยู่ครับโอ้โหฉลาดเล่นมากนะเมื่อสมมติว่าถ้านำเยอะแล้วเนี่ยมันดึงเวลามันก็จะแบบโอกาสที่เขาจะขึ้นมามันก็ยากใช่ไหมเพราะแต้มมันห่างนะครับเขาเน้นชัวร์อยู่นะฮะ โอ้โหแล้ว ulti อีกแล้วครับลูกนี้ไม่เหลือครับไล่มาแล้วนะครับเหลือ18-7เอ้ยยังสูสีอยู่นะครับเพราะว่าโยชิโนริเนี่ยทำ3แต้มได้ถึง2ลูกติดเลยนะครับ โอดะมาจังหวะนี้ครับซากุระงิโอ้ยเขาเล่นไม่ประมาทจริงๆครับเอาเลยเลี้ยงติดครับลูกนี้หลอกส่งมาโอดะโล่งๆไม่ชุดครับจังหวะนี้กลับมาที่ฟูจิมะ <laughs> แล้วโอ้โหโอดะถอย fadeaway ulti ครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหห่างมา9คะแนนครับ เหลืออีก50วินาทีครับใครจะเป็นฝ่ายชนะไปโอ้ยแล้วโอ้ฟูกุอู เยดโด อันติฟูคุดะได้สกุลังิ โอ้โห ทีมภาษาจีนนะครับถ้าอ่านออกอยากจะอ่านมากเลยจริงอุ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บเลยร้องไห้อะลูกเนี่ย โอ้ยแต่ยังได้ครับ โอ้โห ฟูคุดะให้มาสกุลังิครับ ก็เวลาเหลืออีก20วินาทีเท่านั้นนะครับก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับโอ้โหแล้วลงอีกครับ ก็10แต้มนะครับตอนนี้ ถอยอันติโอ้โหโดนบล็อกครับ ไม่น่ารอดแล้วนะฮะ ชูดเลยครับฟูจิมะแล้วลูกนี้ก็ลงอีกโอ้ what ทำไมมันลงจังเลย ฟูคุดะฟูคุดะ ฟูจิมะฟูคุดะอะไรแต่เฮ้ยผมพูดผิดตลอดทั้งคลิปปะเนี่ย <laughs> ถ้าพูดผิดขออภัยนะโอ้ยแล้วฟูคุดะเฮ้ยฟูจิมะ เรียกกูเป็นอะไรของกูวะเนี่ย ฟูจิมะมันน่าจะสับสนกันเลยครับ โหแล้วหมดเวลาแล้วครับเหลืออีก2วินาทีครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทีมของทีมศาสตร์จีนที่ไม่ใช่ CEO ชนะไปนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะครับ